หน้าหนาวอากาศเย็นน้ำเย็น เช็คอากาศทั่วไปและเช็คอุณหภูมิน้ำด้วย เมื่ออุณหภูมิน้ำเย็นเกินไป ต้องปรับอุณหภูมิน้ำก่อนชุบฟิล์มลอยน้ำด้วยนะครับ อ่าอันนี้เราเช็คเช็คน้ำแล้วนะครับ แล้วอย่างอื่นก็เหมือนเดิม เอาฟิล์มมาเราก็ต้องเช็คหน้าฟิล์ม เอาฟิล์มด้านที่เหนียวติดมือแช่น้ำนะครับ ก็เอาแกนที่พันให้ไปเนี่ยก็พัน พันฟิล์มแล้วก็ม้วนมันลงไป ใช้สเปรย์ฟิล์มหรือจะจะเป็นแบบ ทดลองก็ก็ทดลองดูครับ อยากได้แบบไหนใช้แบบนั้นครับ วันนี้ก็เราก็ต้องเลื่อน ฟิล์มมันเข้ามาชิดนิดนึงนะครับ อย่าให้มันห่างเกินไป ถ้าห่างเกินไปเวลาเราพ่นน้ำยาแล้วเนี่ย เออมันจะ กระจายตัวไปมากเกินไปนะครับ ฝาลายมันก็จะแตก นะครับ ก็พ่นน้ำยานะครับพ่นสเปรย์ก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์เขา บางคนสามเที่ยวสี่เที่ยว บางคนอาจจะสองเที่ยว มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราเดินเร็วเดินช้านะครับ สำคัญคือให้ทั่วนะครับ แล้วจับชิ้นงานเอียงเล็กน้อยค่อยๆชุบลงไป ชุบแล้วอย่าเพิ่งรีบเอาขึ้นมา อยากดูดูใต้น้ำก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นมาดูนะครับ หรือดูดูใต้น้ำก่อน ครับ ขั้นตอนเหมือนเดิมครับ อยากเป็นช่างฟิล์มลอยน้ำอยากทำเป็นทักมาได้เลย ร้านมาโมดีไซน์ใกล้เซ็นทรัลชลบุรี ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สี่ เก้า เก้า สอง สี่